สักวาอุเมกล้าช่างท้าทาย นี่อยากรู้วันตายจริงเจียวหรือ กูดีใจจักได้ฝากฝีมือ รบภายนอกก็ฝึกปรือมาช้านาน เป็นนายพลตัวกูรู้แต่รบ วรยุทธเจนจบข้างทหาร หนังสติ๊กยิงมะม่วงพวงโอลาน ชอบจะผลาญข้าศึกได้ตายหมดเอ่ย ถ้าสมมติว่าถ้าลายมือน่าเกลียดแล้วไม่มีใครอ่านออกนี่พิธีกรจะให้ทำยังไง เพราะเวลานี้ สอนนักเรียนในร้อยก็ใช้พิมพ์เอาแล้วไม่ได้เคยเขียนให้เขาเลย เขียนเขาก็อ่านไม่ออก